โอ้โหมาดูความงามของสลัดไดของน้าเล็กฮะ ต้นสลัดไดก็คือ ไม้ตระกูลตะบองเพชรแหละ แต่ความสวยงามของเขาเนี่ย ดูใบของเขาเนี่ย ดูเหมือนเกล็ดมังกรเลยฮะนะดูฮะ สวยงามจริงเลยฮะ ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับวันนี้สุขใจอยู่ในสวนกับน้าเล็กพามาดูไม้สวยๆของเรานะที่ชื่อว่า ต้นสลัดไดนะ คือสลัดไดส่วนใหญ่เราก็จะมองเห็นว่าเป็นไม้ ตะบองเพชรที่ไม่มีใบนะมีแต่หนาม แต่วันนี้ เขามีใบแบบเล็กๆสวยงามฮะสวยงามมากๆเลยเหมือนเกล็ดมังกรนะน้าเล็กก็เลยอยากจะเก็บมาฝากกันฮะ ก็ถือว่าเป็นไม้ที่แปลกและสวยดี ต้นนี้มีสีเขียวนะ แต่ว่าที่แยกออกมาเนี่ยที่เอามาปลูกเนี่ย จากต้นแม่ที่เป็นสลัดไดด่าง นะทำไมมันถึงเพี้ยนมาเป็นสีเขียวแบบนี้ นะเดี๋ยวเราไปดูกันนะ ก่อนอื่นน้าเล็กพามาดู ต้นแม่ก่อนนะที่เป็นสลัดไดด่างนะ เห็นไหม สีสันเขาสวยงามเลย อันนี้ปลูกปล่อยไว้ในธรรมชาติไม่ได้ดูแลเลยนะ ก็เอ็นหาแสงก็ เนี่ยโค้งๆงอๆบ้างแต่ว่าสวยงามอยู่ฮะนะ อันนี้ก็คือเก็บไว้เป็น แม่พันธุ์เป็นต้นพันธุ์ ดูความสวยงามของเขาฮะ ลักษณะของเขาก็คือจะมี ลำต้นเนี่ยสามเหลี่ยมนะ ก็คือเนี่ย เป็นรูปสามเหลี่ยม แต่บางทีพวกนี้มันก็จะแยกออกเป็นสี่เหลี่ยมได้นะ ก็แล้วแต่ว่า ความเพี้ยนของมันนะ หรือว่าอาจจะเป็นยีนเดิมของมันก็ได้ เนี่ยเวลาเราปลูกเราก็จะตัดเอากิ่งพวกนี้ไปชำนะ แต่ว่าที่ก่อนที่จะชำเราจะต้อง ให้ยางเขาแห้งก่อนนะ อย่าเพิ่งไปชำเลยนะอาจจะทิ้งไว้ สองสาม วันก่อนก็ได้นะ แล้วค่อยเอาไปชำ หรือไม่ก็อาจจะแต้มปูนแดงก็ได้นะตรงแผลของเขา เดี๋ยวเขาก็จะ งอกรากออกมาเอง เนี่ยต้นสลัดไดก็เป็นไม้ที่ปลูกง่ายนะ แต่ที่เราปลูกแล้วมันเพี้ยนออกมาเป็น สีเขียวเพราะอะไรนี่ฮะเรามาดูกิ่งนี้ กิ่งนี้เนี่ยมันเพี้ยนออกมาเพราะฉะนั้น เราต้องสังเกตว่า ตุ่มของมันตุ่มไหนที่ เป็นสี ลายมันก็จะงอกออกมาเป็นสีลาย ตุ่มนี้สีเขียว มันงอกออกมาเป็นสีเขียว แต่บางส่วนก็ติดด่างมาด้วยนะ แต่บางตัวไม่ติดด่างเลยอย่างเงี้ยนะสมมุติเงี้ย มันออกมาเป็นเขียวอย่างนี้เลย เนี่ย เนี่ยเป็นเขียวทั้งลำเลย พอเราเอาตัดเอาไปปลูกใหม่ไปชำใหม่ มันก็จะกลายเป็นสีเขียวทั้งต้นนะ เหมือนกับต้นนี้ นี่นะฮะเหมือนกับต้นนี้ แต่ถ้าได้ดูแลดีมันก็จะสวยงามนะ เป็น แต่กิ่งสวยๆ เห็นไหมฮะ สวยงามเลยทีเดียวนะ ต้นนี้ แตกออกมาเป็น สี่แฉกนะสี่เหลี่ยมเลยเนี่ยเป็นรูปสี่เหลี่ยมเลย มีหนามสี่ด้านนะ มีหนามสี่ด้าน แต่พอแตกกิ่งใหม่ ก็เป็นสามเหลี่ยม ก็ถือว่าเป็นไม้ประดับที่สวยงามฮะดูดีฮะดู จัดสวนแบบ สวนทะเลทรายเนี่ยโอ้โหสวยงามเลย เอาไปรวมกับพวกตะบองเพชรนะก็จะดูแตกต่างดูโดดเด่นไปเลยฮะ มองดูใบเขาเหมือนเกล็ดมังกรเลยฮะ นี่แหละความสวยงามของไม้ประดับเราฮะเห็นแล้วก็มีความสุขนะนะ ทำให้น้าเล็กสุขใจอยู่ในสวนแล้วก็มาแบ่งปันกันฮะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตนัยสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผมสวัสดีครับ